6 เสียงอีสาน 7 ระเบียบ 8 ใจเกินร้อยครับ คณะกรรมการเพิ่นยับวันว่างของใจเกินร้อย ยับขยับวันจัดงานลงมาใส่หมอลำใจเกินร้อย จังแม่นบุญหลายสายยาวได้ไปวัดหลวงพ่อใหญ่อีกแล้ว สวัสดีแม่สุวรรณครับ ยายสวยเศร้าๆ ไปบ่าวนนท์ มื้อใดบุบ่าวนนท์สิไปยามลาว เอาพร้อมแล้ว พร้อมสิพาพี่น้องเลาะแล้ว เลาะเบิ่งสนามวัด ฝากกระเป๋าเนี่ย 9 ไว้ สี่ถ้วยน้ำเลข 5 โอ้ย โทษ โรงทานกะหลาย พี่น้องมาร่วมบุญกับงานครบรอบวันมรณภาพหลวงพ่อเจ้าคณะนะครับ ครับ เก็บบัตร 120 บาท แม่ฟ้าวมาเร็วๆ ฟ้าวมาเร็วๆ ข่อยเบิ่งเจ้าซุมื้อ จังแม่นเว้าม่วนหลายเพิ่นว่า นี่ล่ะ ข่อยอยู่กับหมอลำ ข่อยก็เลยเว้าม่วนแม่ ถ้าข่อยได้เป็นหมอลำนี่ข่อยลำม่วนกว่านี้ หัวหน้าบ่ให้ข่อยลำเลย สวัสดี ความนำของมาหาแน่ เอาข้าวใหม่ทั้งฝั่งพุ้นมาให้กินนำแน่ ตำบลพระธาตุบังพวน อำเภอเมืองหนองคาย วัดหลวงพ่อพระใส ไปทั้งพุ้นล่ะ ไปพึ่งบุญบารมีหลวงพ่อไปมื้ออื่น มาแล้ว มาแล้ว สวัสดีอ้ายซ้ายครับ อ้ายสุรศักดิ์ มาบ่อ้ายมื้อนี้ เอส สวัสดีแม่สอนครับ แล้วก็เอื้อยตายร้อยเอ็ด น้องไส้หลาคิดฮอดเด้อ บุญ มื้อใดบ่สิได้พ้อกันอีก เอื้อยข่อยก็ได้ สวัสดีแม่เปรมฤดี แม่คำเบาครับ แม่สุทน เล่นใสมื้อนี้ บ่าวนนท์เว้าดีแท้ แม่ขจรครับ มื้อนี้อยู่วัดบ้านหนองยูง ตำบลหนองแวง อำเภอเมืองร้อยเอ็ด กับงานครบรอบวันมรณภาพเจ้าคณะครับ เป็นงานเก็บแม่บัตรการกุศล 120 บาท หางบัตรชิงรางวัลมากมาย บ่ว่าสิเป็นครกสากเทียนอ้อนหมอนมุ้ง ข้าวใหม่ปลามัน ซี้นแห้งปลาตาย เจ้าภาพแจกเบิดมื้อนี้ ฟ้าวมาเร็วๆ มาก็ได้เห็นกัน บ่มาก็บ่ได้เห็นกัน เพิ่นว่าข้าวขึ้นเล้าเห็นเจ้าเทื่อเดียวอีหลี บ่ได้ตั๋วพร้อม สวัสดีป้าครับ สวัสดีแม่วิมลครับ สวัสดี 542 ท่านแล้ว โอ้ย จังแม่นพี่เบิ่งคักเบิ่งแน่ เอาชุดเพชรมาใส่เลยจ้า จะได้รำ ว่าซั่น แม่นิพามานาครับ แม่เปรมปี สวัสดีครับ บ่าวนนท์ เบิ่งซุมื้อ ถ้าบ่เบิ่งใจเกินร้อยกินบ่ได้ นอนบ่หลับ ฝันบ่แซ่บ ฝันฮ้าย ฝันเห็นผีสางนางไม้ ถ้าเบิ่งใจเกินร้อยแล้วหลับแซ่บแซ่บ คนสิเป็นแล้งเป็นลมก็หายส่วงหายเซาเบิด ถ้าได้เบิ่งใจเกินร้อย ถ้าบ่ได้นี่คือสิเป็นแล้งเป็นลม คือคนสิเป็นไข้เพิ่นว่านะครับ ทีมงานเดินทางมาฮอดเบิดสู่คันแล้ว จากงานงิ้วเมืองพลเมื่อคืนนี้นะครับ งานงิ้วเมืองพล จังหวัดขอนแก่น เมื่อคืนบ่มีซ้อ มื้อนี้มีซ้อ มีพรุ่งนี้ก็นะครับ อยู่หนองคาย เสร็จแล้วปิดท้ายที่ขอนแก่นก็มีซ้อ มีซ้อติดต่อกัน 3 มื้อครับ นะครับ มีซ้อมา 3 วัน หลังจากขอนแก่นเรียบร้อยแล้ว ว่าง 1 วัน วันที่ 11 ลูกหลานก็จะเดินทางไปต่อที่อำเภอเมืองจันทบุรีครับ ในวันที่ 12 13 อยู่ไทยวัสดุมีนบุรี 14 หมอชิต 2 15 ปากทางเขาเต่า ชลบุรี 16 ตลาดรวยทรัพย์ ที่จังหวัดสมุทรปราการ แล้วก็วันที่ 17 อยู่ที่กาฬสินธุ์ ดำน้ำซุ่มดินแดนไดโนเสาร์ สวัสดีบ่าวนอน แม่อ้อยเด้อจ้า ฮักอีแม่คือกัน อย่าว่าแต่เจ้าฮักข่อย ข่อยก็ฮักเจ้าคือกัน ฮักพี่น้องสุผู้สุคน